วันนี้มาอัปเดตชุดแม่ริมนะครับ นี่ครับหนึ่งเดียวพม่าในดวงเชิง ลูกชายเจ้านครหลวงนะครับ นครเหลือง เรือรบเยียสามแสนเจ้านครพิง ผสมรออายุนะครับ คัดผ่านแล้ว มาได้เชิงได้ ตัวนี้ สมรออายุ เจ้านครพิงลูกชายนครหลวง จัดกับลูกสาวดอกไม้ไฟตอนนี้ฟักแล้วนะครับเจ็ดใบ ฝากติดตามด้วยครับพม่าในดวงเชิง ลองทำดูครับ ส่วนนี้นะครับที่เหลือเหลือไม่กี่ตัวนะครับอยู่ที่นี่ แม่พันธุ์ย้ายไปสวนลำไยหมดแล้ว นี่คือ โชคชัยทองกรแม่แดงนะครับ เหลืออยู่ คู่เดียวครับ สองตัว ตัวเมียคู่กันครับ ส่วนนี้ โชคชัย โชคมงคลแม่แดงนะครับ แม่ตายตุยไปแล้วอยู่สวนลำไยครับ ส่วนนี้ เทามังกร หลังเขาธิดาสวรรค์ โชคชัยพิษบูกระทิงยอดวิชานะครับ ดวนจันทร์เดินทางไปเป็นหนุ่มอุบลครับ ไอ้สุดหล่อครับ จะเดินทางไปเป็นหนุ่มอุบลแล้วนะครับวันจันทร์ ส่วนนี้ครับโชคชัย หลังเขาธิดาสวรรค์โตแล้วนะครับ โตมากเลยตัวนี้มีตำหนินะครับปากเลาะปาก สนใจก็ทักมาครับรอยตัว ลอกกันแต่เด็กครับ ชนได้นะครับ ไม่ได้บิดได้เบี้ยว รอยโตมากเทาดำ โชคชัยหลังเขาธิดาสวรรค์นะครับแม่หลัก ส่วนนี้คู่เกิดกันนะครับ ไม่มีตัวเมียนะครับตัวเมียตุยหมด นี่ก็โชคชัยหลังเขาธิดาสวรรค์ คู่เกิดกันนะครับกับไอ้เทา นี่นะครับเหลืออยู่แค่สองครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับ เกล็ดก้อย แตกทุกเกล็ดนะครับเชบาดาลตัวนี้ โงเฮงดี เทาเหลืองไอ้นั่นเทาดำรอยโตครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยเจ็ดครับชุดนี้ กระดูกบึกๆครับ โชคชัยหลังเขาธิดาสวรรค์ ส่วนนี้นะครับ ตัวเดียวครับ โชคชัย โชคมงคลแม่แดงครับ แม่ตุยไปแล้วสวนลำไยครับ เหลืออยู่คู่เดียวนะครับชุดนี้ ชุดสุดท้ายก่อนแม่ตายโอ้เนี่ยเหลือชุดน้องชุดหนึ่ง ชุดนี้เอามาจากสวนลำไยนะครับฝนตกน้ำท่วมก็เลยเอามามีเหลือสามตัวครับ ผสมกับไอ้ ประดูเทพไว้นะครับตัวนี้ชุดคนละพ่อกับชุดนี้นะครับ ชุดนี้พ่อเป็นลูกชายโชคชัยครับ ชุดนี้พ่อเป็นลูกชายประดูเทพเสือดาวมณีแดงนะครับ เหลือ เหลือแค่นี้ครับอยู่แม่ริม ส่วนนี้ ไอ้ด่างครับ คัดผ่านนะครับ ไก่หนุ่มคัดผ่าน เหลือเรียก เก่งครับตัวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวเหลือเรียกเขา ชุด คู่เกิดขายไปหมดแล้วนะครับ ไอ้ด่าง โชคชัยทองมังกรแม่แดงนะครับ สองโลห้าครับคัดไก่หนุ่มคัดผ่าน สนใจก็ทักมานะครับ มี เอ็ม วี ให้ดูครับ ไก่หนุ่มคัดผ่านตัวนี้ เหลือเรียกเขา เตะดูแล้วนะครับ แววดีครับ โชคชัย ทองมังกรแม่แดงนะครับ จากเพชรนำโชค เหลือประมาณนี้ครับ อันนี้หล่อสุดไอ้สุดหล่อ จะไปเป็นหนุ่มอุบลแล้วนะครับ หนุ่มอุบล พามาดูไก่เหลือ มีแต่สุ่มเปล่านะครับใครกินหมดแล้วตอนนี้ ไม่มีกักนะครับ อันนี้ไก่นวมนะครับ อ๋อ สาม ได้แปดใบนะครับยังไม่ฟักเนี่ย พม่าครับ ลองทำดู พม่าในดงเชิง นครพิงค์นะครับลูกชายนครหลวง เรือ นครหลวงเรือรบเยียสามแสนนะครับ มีหักมีชักครับมาได้เชิงได้ครับ ออกรอดนิดๆ ผสมไว้ กับอีกหนึ่งแม่ครับลูกสาวดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟเฉียวฟงเหนือคู่เกิดนครหลวงนะครับแม่นี้ รอยบึกครับ โครงสร้างดีสองกิโลตัวเมียลูกไม่เล็กแน่นอนครับ ชุดนี้คงไม่พลาดครับ ความแม่นการันตี สนใจนะครับ ติดตามไว้เลยนะครับได้แปดใบแล้วนะครับ ยังไม่ฟักครับ คอกแรกย้ายไข่ไปมือปืนไม่รู้จะออกกี่ตัว ดูกันชัดๆความหล่อของเขา ไก่หนุ่มนะครับไก่หนุ่มดาวรุ่งรออายุ ผสมไว้รออายุเราเอาลูกไว้สักคอกสองคอกก่อนครับเพราะว่าหน้านี้หน้าฝน เลี้ยงยาก นี่ไก่นวมนะครับมาตีเชิง มีหักมีชักครับเนี่ยเผลอไม่ได้ สุดหล่อ ฝากติดตามด้วยครับชุดแม่ริมสนใจก็ทักมาครับราคาเบาๆ ที่นี่ขายหมดครับไม่มีกัก